ครับสวัสดีครับนี่ผมบุญครับวันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ พฤษภานะครับ วันนี้อ่ามาเก็บข้อมูลหลังตัดไปแล้วนะฮะหลังตัดไปแล้วก็ประมาณสักกี่วันอ่ะประมาณสักสิบวันได้แล้วเนาะเอ้ยไม่ถึงเออเกือบเกือบสิบวันละสิบ นี่ฮะผมก็เริ่มบำรุงต่อเลยก็คือเรา ก่อนตัดอะผมก็จะใส่ตัวสูตรอ่า ปุ๋ยตัวสูตรไอ้นี้ไปสูตรหนึ่งก็เป็นสูตรแห้งนะสูตรแห้งที่ทำตัว อ่าขี้วัวบวกปุ๋ยสูตร ผสมไว้เจ็ดวันแล้วก็ใส่แล้วตอนนี้ก็มาทำโคนก็คือหากิ่งไม้กิ่งอะไรพวกเนี้ยตัดมาซะซะใส่ฮะ นี่ฮะผมก็ตัดกิ่งมะยงชิดเนี่ยฝั่งนี้ที่มันบัง กิ่งหมอนทองของผมเนี่ยก็ตัดออกแล้วก็มาใส่ แล้วก็พ่นตัวสูตรสามของผมก็คือเป็นตัว ตัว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 ใหม่ก็คือไม่ใช่ตัวใหม่อะตัว ปุ๋ยสูตรสามนี่ผมจะหมักไว้ตอนแรกคือสูตรสามเนี่ยจริงๆเราใส่ทางดินนั่นแหละอ่าเราปล่อยไปกับระบบน้ำทางดินนี้ผมเลยมาลองมิกดู แล้วลองทำ มาใช้กับทางใบฮะ บวกกับตัวฮิวมิกน้ำ ฮะถังสองร้อยลิตรเนี่ยผมจะใช้ตัวฮิวมิกนะฮะ ฮิวมิกยี่สิบลิตรแล้วก็ตัวสูตร ที่เป็นสูตรสูตรสามเนี่ยที่ว่าปล่อยไปกับระบบน้ำเนี่ยผมเอามา mix หมักไว้สักยี่สิบวันเนี่ย แล้วผมมาพ่นนะ พ่นผมจะใส่ถังหนึ่งประมาณสองลิตรนี่ สองลิตรบวกกับปุ๋ย เกรด สามสิบสิบสิบประมาณสักครึ่งขีดไม่ถึงขีดดีต่อน้ำสองร้อยลิตรนี่ฮะ ใบชุดแรกก็มาแล้วนี่ฮะอ่า เพราะตอนตัดใบยังกำลังกำลังเริ่มจะแทงยอดตอนตอนนี้เริ่มมาแล้วนี่ เริ่มมาแล้วแล้วก็ แมลงถามว่านี่ฮะไม่มีเลย นี่ฮะใบออกมาเป็นอย่างนี้มาแล้วหางดาบหางดาบเราเริ่มกลางแล้วนี่เริ่มเข้าพีแล้วก็มีอันไหนที่เร็วก็จะเข้าพีอันไหนที่ยังนั่นก็เริ่มจะออกปีมาแล้วก็จะเป็นหางดาบอย่างนี้มีมาแล้วก็เริ่มกลางมี อ่า อันนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่สูตรแห้งด้วยฮะ ฝนก็มันทิ้งมาห้าหกวันเนี่ยเพิ่งตกวันนี้ไปปล่อยหน่อยอ่าตกพอดินชื้นนะฮะเดี๋ยวจะใส่สูตรแห้ง อ่าก็คือตอนนี้ การบำรุงผมจะเน้นพ่นตอนนี้ผมพ่นไปสองรอบแล้วก็ประมาณสามวันสี่วันพ่น อ่าเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้ก็จะพ่นเวียนผมก็จะพ่นเวียนเลย พ่นข้างหลังพ่นแปลงเล็กแล้วก็พ่นแปลงหน้าเนี่ยเวียนพอดีแหละเกือบทุกวัน <laughs> พ่นเกือบทุกวันเลยฮะเพราะว่ายิ่งยิ่งพ่นตัวสูตรสามที่หมักเองเนี่ยบวกกับฮิวมิกเนี่ย โหแล้วมันเห็นผลแต่ทางนี้ทางนั้นต้องใส่สูตรแห้งไว้ด้วยนะฮะนี่ใส่สูตรแห้งไว้ด้วย อ่าออกมาอย่างนี้เลย นี่ทุกต้นเลยฮะโหดู ยอดอ่อนออกมาอย่างนี้เลยนี่ฮะ อันนี้เป็นเป็นแนวแนวทางที่เราทำขึ้นเองนะฮะอันนี้ก็จะมีพวกแมลงกัดบ้างช่างมันไม่ต้องมาซีเรียสนี่ฮะ เป็นแนวทางที่เราทำขึ้นเอง ที่ผมบอกตลอดนะในในคลิป ในช่องของผมนะฮะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรนอกเหนือไปจากนั้นแล้วก็คือเราทำแค่นี้แล้วมันออกมาได้ อันนี้เป็น กบชายน้ำนี่ฮะออกมาอย่างนี้แล้วนี่ครับ อ่าอันนี้เป็นกบตามาก อะไรไม่หลายอย่าง นี่อันนี้เป็นจันเก้า นี่จันเก้าก็ออกแล้ว ออกอย่างนี้แล้ว แล้วก็มีเดินยอดแล้วอ่า อ่า อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันกบเล็บเยอะหรือกบสุวรรณมันตายไปต้นหนึ่งปลูกคู่แล้วมันเหลือต้นเดียว ก็ฟื้นหมดทั้งหมดแล้วนี่แตกมาหมดแล้วอันไหนกิ่งแห้งก็แห้งไปอันนี้เป็นกำปั่นพวงนี่ แตกเป็นยอดอ่อนเลยเริ่มกลางแล้ว ใบเริ่มกลางก็มีนี่ กำปั่นพวง แล้วก็จันหนึ่ง นี่ฮะจันหนึ่ง นี่จันหนึ่งผมก็ออกอย่างนี้หมดแล้วนี่ดู โอ้ยอด แดงหมดแล้วยอดแล้วก็ออกมา ใบก็เริ่มกลางนะ นี่ฮะใบเริ่มกลางอยู่ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว อ่า นี่ นี่ฮะ ออกมาอย่างนี้เลยนี่ฮะปุ๋ยที่ทำขึ้นเองสูตรสี่ เอ้ยสูตรสามนะ สูตรสามนี่ผมบอกไปในคลิปแล้วแต่ว่าผมมิกมิกนิดหน่อยแค่นั้นเองนะตอนนี้ยังเก็บเป็นความลับอยู่ <laughs> ฮะ นี่ดูฝรั่งผมที่ผมปลูกเม็ด มันไม่ใช่ผมเป่าสือนะอีกตัวไส้แดงเหมือนกันอ่ะผมจำไม่ได้แต่โอ้โหอย่างนี้เลยดิดูฮะอืม เดี๋ยวจะลองผ่าดูนะนี่มีลูกเดียวแล้วกำลังออกลูกใหม่แล้วก็แต่งไปแล้วกำลังจะออกดอกใหม่นี่ใช้ได้ทุกพืชนะในปุ๋ยสูตรที่ผมทำเนี่ยใช้ได้ทุกพืชอันนี้เป็น พลอยลินจงไม่ติดปีนี้เอ้ยพลอยจันไม่ติด ที่ว่าออกมาลูกเดียวแล้วร่วงดอกเดียวร่วงสลัด อ่าเขา แล้วต้นแค่นี้ด้วยแต่ว่าตอนนี้ก็ แทงใบอย่างนี้ออกมาหมดแล้วเนี่ย โอ้โหเนี่ย ทั้งหมดเลยฮะ ด้านหน้าผมก็ อย่างนี้เหมือนกันทั้งหมดเลย <coughs> แดงหมดแล้วยก อ่าวันนี้ก็มาทำปุ๋ย สูตร อ่า สูตรสี่พ่น บวกฮิวมิกนี่ฮะ เอ้ยสูตรสามพ่นบวกฮิวมิกนี่ฮะ อ่า ผมทำได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้วนะฮะไม่ต้องใช้อะไรมากมายไม่ต้องมีหนึ่งสองสามสี่แต่แค่ อ่าเราเข้าใจธาตุอาหารนะตอนนี้ผมก็จะ อ่าใส่ตัว ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดทางดินก็คือบวกกับ ตัวมูลวัวฮะที่ผมหมักในกระสอบนี่ ผลลัพธ์ออกมาอย่างนี้เลยแล้วก็ ปุ๋ยสูตร ของผม ก็ที่ทำขึ้นมา แล้วก็บวกปุ๋ยเกล็ดประมาณห้า ห้าขีดนะต่อน้ำสองร้อยลิตรปุ๋ยเกล็ดสามสิบสิบสิบนะแค่นั้นเองนะ อ่า นี่อันนี้เป็นหนามดำหนามดำก็เริ่ม ออกมาอย่างนี้แล้วอันนี้ที่ตัดลูกไปหมอนทองก็ ใบ ใบอย่างนี้แล้ว เนี่ย ใบออกมาอย่างนี้แล้วอันนี้เป็นหนามดำ เหมือนกันแต่เดี๋ยวต้องดูลูกไม่รู้หนามดำประมาณไหน นะอันนี้พี่แดงก็ยังไม่มั่นใจเดี๋ยวต้องมาเช็คกัน ว่าจะได้พันธุ์ใหม่ไหม <laughs> ออกดอกแต่ไม่ติดปีนี้นี่ฮะ นี่ก็ หมอนทอง เนี่ยฟื้นหมดทั้งหมดแล้ว นี่ฮะหมอนทองก็เริ่ม จะเดินไปอย่างนี้แล้วนี่ฮะดู นี่ผมไม่ได้พ่นยาฆ่าแมลงเลยนะเพราะอย่างที่ผมบอกผมไม่ต้องใช้ผมทำในแนวทางของผมแล้วมันแข็งแรงแล้วปีนี้ผมบอกแล้วแมลงมันยังยังไม่ลง แต่ถ้าเป็นช่วงก่อนเนี่ยโอ้โหเพี้ยไก่แจ้ลงเยอะมากเลยนะลงแบบ เกือบทุกต้นนะฮะอ่าแต่ตอนนี้ไม่ลงเลย นี่อันนี้เป็นมูซันคิงก็แตกหมดแล้วแล้วก็ค่อยๆ เอ่อจะอันไหนที่ยอดแห้งก็แห้งไปอันไหนที่เริ่มนั่นก็ดีขึ้นนะฮะ นี่ก็หมอนทองหลังบ้าน นี่ฮะฟื้นหมดแล้ว นี่ดูพ่นเข้าไปโอ้ มันเร็ว อันนี้เพิ่งพ่นไปเมื่อวานแล้วก็โดนฝนพ่นไปรอบที่สองเมื่อวานนี่กระดุมนี่อันนี้ปลูกเป็นจันสิบเสริม ที่ตายไปนี่ฮะ แล้วก็อันนี้หมอนทองที่มันยังไม่ตายที่เป็นสภาพ ที่ว่าตอนนั้นไม่มีใบเลยแต่มีดอกแต่ไม่ไม่ติดหรอกมันจะตาย แต่ตอนนี้ก็ฟื้นแล้วค่อยๆแตกใบแตกใบแล้วกิ่งไหนที่แห้งไปก็ ที่เสียไปก็ช่างมันให้เขา ฟื้นต้นเลี้ยงต้นใหม่เนี่ยฮะใบชุดใหม่ออกมาเป็นอย่างนี้หมดแล้ว นี่ฮะ นี่ อันนี้ก็แตกหมดแล้วหลังบ้านทั้งหมดอะ ฟื้นหมดแล้วฮะในในสูตรแนวทางที่ที่ผมทำแต่ผมเตรียมดินอย่างเงี้ยนาน ผมผมผมดินนานมากผมใช้ เศษไม้เศษอะไรมาเป็นปีเหมือนกันนะมันต้อง หลายๆอย่างนะแต่พอมันตอบสนองแล้วมันจะออกมาอย่างนี้เลยนี่ฮะ ออกมาอย่างนี้เลยโหเราพอใจมากเลยนี่ฮะดู คือออกมาในแนวทางที่เราทำทั้งหมดเราทำออกมาแล้วมัน โอ้โหมัน มันตอบโจทย์อย่างเงี้ยผมพอใจแล้วเนี่ยอันนี้ก็ทองลินจง ที่มันน่าจะไม่รอดแต่ก็แตกใบใหม่หมดแล้วแล้วก็คุมโคนอย่างนี้นะ คุมโคนเละเทะหมดแล้วรกนะ อ่าแต่ว่าเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วผมก็หว่าน เอ่อปุ๋ยแห้งผมว่าทับอันนี้เป็นมูซันคิงก็เนี่ยแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วนะครับ นี่หมอนทองก็โอ้โห อ่ะแล้วเดี๋ยวพาไปดูที่ผมกำลังเตรียมจะเอาไปพ่นนะ ผมจะเตรียมไปพ่น นี่ครับ ผมใช้จนหมดแล้วตอนนี้จะทำฮิวมิกสามถังแล้วนะฮะ ตัวนี้จะจะทำแบบเร่ง เร่งถังเนี้ยจะใส่ตัวมูลค้างคาวเยอะหน่อยเพราะต้องการให้อ่าไปทางไนโตรเจนทางใบเยอะหน่อยตัวนี้จะทำปกติเหมือนเดิมสูตรนี้ยังสูตรเดิมแต่สูตรนี้ผมจะ เติมค้างคาวเยอะอ่านะ แล้วตัวนี้ ผมก็จะเอาน้ำตัวเนี้ยน้ำฮิวมิกที่เราเปิดออกเนี่ยออกอันเนี้ยของผมเป็น ออกเอ่อสี่สิบห้านะสี่สิบห้าวัตต์ตอนแรกสิบห้าวัตต์ไหม้ไปดวงนึงแล้ว <laughs> ไฟมันเกินก็เลยเอาสี่สิบห้าวัตต์เปิดได้หมดเลยทุกถังเลย อันนี้ผมก็เป็นตัวตั้งต้นของผมผมก็เปิดเลี้ยงออกแล้วเหมือนกันนี่ฮะ อ่าอันนี้เป็นตัวเอ่อหัวเชื้อของผมเลยนี่ฮะหัวเชื้อเลย แล้วอันนี้ผมก็หมักเพิ่มอันนี้หมักเพิ่ม ในสูตรมั่วซั่วนะหมักเพิ่มสูตรมั่วซั่ว อ่าก็มาอีกนะ แล้วก็อันนี้ก็เอามาหมักเพิ่มสูตรมั่วซั่วเหมือนกันนี่ฮะ ก็เอากากอันนั้นมาใส่อันนี้แล้วก็เติม กากน้ำตาลไปแล้วก็เอารังพุงรังผึ้งรังมิ้นใส่ไปมั่วตัวหมดเห็ดเถิดสนุกสนานไปเลยนะได้หมดฮะเพราะว่าทำแล้วมันเห็นผลอ่าแล้วอันนี้ที่เตรียมจะไปผสมน้ำสองร้อยลิตรผมตักตัวฮิวมิกไปยี่สิบ เดี๋ยวผมเอาตัวตัวนี้ที่ผมทำเนี่ยฮะ หมักไว้ประมาณสักสิบวันยี่สิบวันเองนี่ ตัวนี้ผมจะเอาตัว ตัวทุกอย่างเนี่ยมา mix ลงแล้วผมผมเติม ผมเติมเอ่อสูตรพิเศษไปนิดนึง <laughs> นี่ฮะแล้วมันเอามาใช้ไอ้ตัวเนี่ยผมเร็วมากได้ผลเลย พ่นได้บ่อยเลยก็เนี่ย สองลิตรสามลิตรได้นะใส่ต่อน้ำสองร้อยลิตรปรับเอาแล้วตัวนี้สูตรแห้งที่ทำนี่ นี่สูตรแห้งตอนนี้ก็ทำไม่ทันใช้ ฮะก็เดี๋ยวต้องรีบใส่ทุเรียนเล็ก ด้วยทุเรียนเล็กใส่ไปแล้วไม่ทันนี่แล้วก็เตรียมอันนี้ไว้ฮะ แล้วไอ้ตัวนี้ทีเด็ดมันได้ตัวนี้มาช่วยนี่แหละผมว่ามันเร็วๆนะหัวเชื้อหัวเชื้อเลยอันนี้ผมมาทำหัวเชื้อจุลินทรีย์ทั้งหมด อย่างที่ผมบอกว่าในกลุ่มหนึ่งอินทรีย์ดินมีหัวเชื้อแปดสายพันธุ์ แต่ผมใช้ไม่เยอะแล้วนะผมใช้ใน การมาเลี้ยงพวกนี้ทั้งหมดนะแล้วก็มีจุลินทรีย์เก่าผมด้วยแล้วก็จุลินทรีย์ธรรมชาติด้วย แล้วมันออกมามันมันตอบโจทย์ work เลยฮะ <laughs> work เลยนี่ฮะ work โดยอะไร work โดยการไม่ใช้ยาเคมีนะมัน work ตรงนี้แหละไม่ใช้ยาฆ่าแมลงเนี่ย มันโคตร work เลยแล้วมันทำได้ขนาดนี้นะ นี่ฮะ อันนี้เป็นสายน้ำผึ้ง โอ้ดูนี่ฮะ สุดๆนะโอเคนะผม ผมทำให้แล้วนะก็ตรงนี้ในแนวทางที่ผมทำนะฮะ ก็ตามตามแบบฉบับเดิมนะแต่ว่าเราไม่ใช้ยาเคมีแต่ผมก็ไม่ใช่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทำแบบปลอดสารแล้วก็เติม ธาตุอาหารให้มันเพียงพอแล้วมันออกมาได้อย่างนี้เราพอใจแล้วนี่ฮะ นี่ออกมาได้อย่างนี้เราพอใจแล้วนี่ฮะอ่า นี่ฮะ ดู ยอดอ้วนๆเลยฮะ ผมไม่ต้องมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบร้อยสามพันสี่พันอะไรไม่ต้องมีนะผมทำผม ให้มันง่ายแล้วก็ทำในตามสไตล์ผมหลังๆผมบอกแล้วผมไม่ไม่รู้จะทำอะไรลง YouTube มันไม่มีนะมันมันอยู่แค่นี้ทำไปแล้วมันได้พอแล้วแต่ช่วงแรกอาจจะไม่ได้ช่วงแรกอาจจะค่อยๆฟื้นฟูโดยการเนี่ยดู ต้องดูอย่าไปดูยอดผมนะยอดผมไหลบุบบับบุบบับขนาดนี้ดูข้างล่างนะที่ผมทำนะ รกโคตรนะอันนี้เพิ่งตัดหญ้านะอ่ารกอย่างนี้เลยนะ ฮะข้างล่างผมทำอย่างนี้ถึงได้ข้างบนอย่างนี้นะ ฮะไม่ใช่ว่าเฮ้ยข้างบนอย่างนี้นั่นจะซื้ออย่างนั้นของผมอีกแล้วนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยคนอ่ะ บอกเลยอย่าไปมองตรงนี้ไอ้ที่เขาทำได้อ่ะ มันมีอาหารหลายๆอย่างมันมีปัจจัยหลายๆอย่าง ที่ออกมาได้แบบนี้ฮะ อันนี้ที่ผมทำเนี่ยเพราะผมผมทำแล้วผมมั่นใจ ของผมเนี่ยไม้พงไม้ไผ่ดู กิ่งสารพัดสารเพรกเละเทะมีลูกมีอะไรตัด ก็ยังรกเหมือนเดิมนะไม่ได้เอาออกไม่ได้กวาดไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะ แล้วดูใบข้างในนี่ไม่โดนแสงนะตรงนี้ที่ว่าไม่โดนแสงเลย เนี่ยมีลูกมีอะไรได้แล้วกิ่งเนี่ยที่มีลูกไปแล้วผ่านการมีลูกไปแล้ว ประมาณเนี่ยดูงวงได้เลย หนึ่งสองสามสี่งวง ตายแห้งตายแม่งไม่ได้แสงอีกต่างหาก นะไม่ได้แสงหากไม่ได้การสังเคราะห์แสงด้วยตายแน่ๆเลย นี่เดี๋ยวดูใบแห้งแล้วเริ่มตายแล้วแต่มีแตกยอดออกมาแล้วเนี่ย อ่ะหลายๆอย่างเราคือเขาคือธรรมชาติเราอย่าไปคิดแทนเขานะ เราอย่าไปคิดแทนเขาแต่เราปรับ ปรับให้ให้ธรรมชาติมันเข้ากันให้ได้นะมันเข้ากับเรากับบริบทที่เราจะทำธุรกิจ เอ่อเกี่ยวกับการเกษตรให้ได้ตรงนั้นแค่นั้นเองเราอย่าไปคิดอะไรมากมายนะ เพราะว่าผมทำออกมา แล้วผมมั่นใจทุกอย่างเพราะผมเดินสุดมาแล้วอย่างที่ผมบอกว่าอินทรีย์สุดผมเดินมาแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้อะไรมากมายนะมันได้มันได้กิน แต่ไม่ได้ขายแค่นั้นเองได้สุขภาพแน่นอนแต่แบบนี้ผมก็ยังได้สุขภาพนะ แบบนี้ผมก็ยังได้สุขภาพด้วยผมไม่ต้องพ่นยาฆ่าแมลงนะ ผมยังได้สุขภาพแล้วผมก็ คือไงทำคุณภาพออกไปให้เพื่อนๆนะยังไง มั่นใจได้ในในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันถือว่าโอเคแล้วนะผมว่าผมพอใจแล้วได้มาแบบนี้นี่พอใจแล้วแล้วทำอยู่แค่เนี้ยฮะปุ๋ยกระสอบหนึ่งโอ้โหใช้นานมากแต่ขี้วัวหมดเยอะ <laughs> นะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะฮะ ผมอาจจะลงคลิปน้อยมากก็ไม่ค่อยได้ลงเพราะมันไม่ค่อยมีอะไรก็จะลงในแบบนี้ทำเป็นชุดๆไปแล้วกันนานๆลงทีเพราะมันมีอะไรแต่ผมก็ลงไว้แล้วลงไว้ให้หมดแล้วเทคนิคที่การทำ ทุกสูตรเลยผมไม่บอกแล้วผมให้ไปเสิร์ชหาในช่องผมเองถ้าอยากได้แบบผมอยากได้ในใน ในการทำทุเรียนแล้วมันออกมาในรูปแบบแบบนี้ นะในรูปแบบที่มันได้แบบนี้โดยที่ไม่ต้อง ซีเรียสอะไรเนี่ยมันอาจจะช้ามันอาจจะแลดูเป็นไปไม่ได้แต่ผมทำให้เห็นแล้วมันเป็นไปเป็นไปได้นะแค่นี้เอง ไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะลองดูลองดูในช่องศึกษาดูผมบอกแล้วสิ่งที่สำคัญแล้วทำออกมาได้อย่างนี้ผมไม่ขอถ่ายทอดเยอะแยะ ผมมีคลิปที่ทำไว้แล้วไปไปดูแล้วไป อ่าไปลองทำดูกันเองว่ามันจะได้ออกมาแบบนี้ไหมนะ เนี่ยต้นที่จะตายฟื้นโดยการทำในรูปแบบนี้ภูมิใจอ่ะผมเลยถ่ายเยอะไปหน่อย <laughs> อ่ะภูมิใจที่สิ่งที่เราทำ โอเคสวัสดีครับ